วันนี้พิเศษสุดๆค่ะ เพราะเป็นครั้งแรกที่เราตั้งใจพาทุกคนไปดูขั้นตอนการผลิตของ Classic Number One ซึ่งผู้ผลิตกระเป๋าของเราเป็นผู้ผลิตกระเป๋ารายใหญ่ที่สุดของประเทศไทย ใช้ช่างฝีมือชาวไทยที่ดีที่สุดงานประณีตและเนียบที่สุด ถือได้ว่ากระเป๋าฮาดาราที่ผลิตออกมาเป็นฝีมือของคนไทยอย่างแน่นอนค่ะ ขั้นตอนแรกเราจะทำการ remark กระเป๋ากันก่อนค่ะ เพื่อให้มั่นใจได้ว่าตอนเย็บเนี่ยเย็บตรงตามจุดที่แน่นอน ขั้นตอนต่อมาจะเป็นการเย็บฟังก์ชัน หรือก็คือช่องด้านใน เป็นงานที่ละเอียดและต้องใจเย็นมากๆค่ะ จะเห็นได้ว่าเราใส่ใจในทุกรายละเอียดจริง ๆ นี่นะคะ พอเย็บเสร็จจะได้หน้าตาประมาณนี้ค่ะ จากนั้นเราจะนำช่องด้านในทั้งสองฝั่งมาเย็บต่อกันค่ะ และทำการเย็บเชื่อมกับตัวฐาน และเก็บขอบเพื่อให้มั่นใจได้ว่าจะไม่เกิดการขาดออกได้ง่าย ๆ พอเสร็จแล้วจะเป็นแบบนี้ค่ะ มั่นใจได้เลยว่าจะละเอียดทุกขั้นตอนจริง ๆ ต่อไปเป็นในส่วนของสายกระเป๋านะคะ จะเห็นได้ว่าเรามีการใส่ฟองน้ำเข้าไปด้วย และในจุดที่ต่อกับอะไหล่เรามีเย็บเน้นและย้ำเพื่อป้องกันการหลุดออกจากกันค่ะ พอเสร็จแล้วเราก็จะได้ออกมาประมาณนี้ค่ะ อันนี้เป็นสาย cross body นะคะ ในขั้นตอนการ QC เขาก็จะตรวจเช็คนะคะว่าตัวสายเนี่ยมีฟองน้ำใส่อยู่ไหม วัดขนาดให้ตรงกับมาตรฐาน ตรวจสอบช่องด้านใน ตรวจสอบสายคล้องกุญแจ และตรวจช่องด้านหน้าด้วยค่ะ และนี่นะคะก็คือกระเป๋า Classic Number One นะคะ นิ้งหวังว่าทุกคนจะชื่นชอบฝีมือคนไทย และสนับสนุนสินค้าไทยกันมากขึ้นค่ะ